ครับช่วงนี้ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ พบกับเชฟโจจัดไปเหมือนเดิมครับ วันนี้อาจจะมาดึกแหน่จักหน่อยครับ <laughs> โอ้ย ก็ ออกจากงานครับก็มาเยี่ยม ไอ้ แม่ไอ้ถ้าแม่เฒ่าครับแม่เฒ่า เพิ่นเข้าโรงพยาบาลก็เลยจังออกมาครับ ก็เอ้าครับ เพิ่นป่วยเนาะครับก็เป็นห่วงเพิ่นก็ต้องจะได้ครับลูกเขยเราต้องไปดูแลครับ นี่ครับนี่ มื้อนี้ผมได้แกงหน่อไม้ อันนี้จากแม่ยุวรินทร์ครับแม่แดงครับแม่แดง ครับ นี่แจ่วครับ แจ่วตำพริกแล้วก็ ไอ้หอมกระเทียมเผานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะมี ผักหลายๆครับ ผักหลายๆมีปลาทูพร้อมปลาทูทอดครับ ผักหลายแนวมะระครับนี่มะระ มี ข่าอ่อน ลวกผักครับเอ้ามาครับ นี่อันนี้แคบหมูครับแคบหมูผมคืออยากนะ10 บาท <laughs> ก็เลยมาอยาก <coughs> วันนี้บ่มีข้าวเหนียวครับวันนี้บ่ได้ซื้อข้าวเหนียวมา ข้าวเจ้าครับข้าวเจ้า หุงไว้เต็มหม้ออยู่เอาไปฝากทำแม่อยู่โรงพยาบาลครับ มาครับมา เบิ่งผมว่า ผมอยากกินแกงหน่อไม้มาโดนอันนี้ คนๆครับคนๆโอ้พริก บ่พริกหรอ เผ็ดครับ โอ้ยบ่พริกเปียก สาวมีแต่บ่พริก นี่ได้บ่พริกครับโอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อย เบิ่งครับแจ่ว บ่ถนัดครับ เดี๋ยวขโมยขโมย โอ้เดี๋ยวกันครับเดี๋ยวกัน มันกรอบอยู่ ช่วงนี้บ่มีฝนครับเนาะมื้อนี้ฝนก็จะบ่มีปานใดครับ ก็ฝากไอ้ดูแลสุขภาพครับ ช่วงนี้หน้าฝน ช่วงประมาณไอ้ เลิกงานนี่ครึ้มโลดฝนตกโลดครับ ก็ฝากด้วยนะครับเด้อ จากเชฟโจจัดไปครับ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเชฟโจจัดการมาครับ กินทำกินได้ โอ้จวดดี มื้อนี้ เสียอย่างเดียวบ่มีข้าวเหนียวครับข้าวเจ้าโอ้ยลืมซื้อมา ครับ จะได้ก็ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ